สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลนะครับเขาบอกว่า เมื่อคืนนี้ศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมีสองคู่แต่ว่าคู่ซึ่งโอ้โหเกิดเหตุการณ์ตกอกตกใจกันก็คือคู่ของดอร์ทมุนด์นะครับทีมที่เป็นรองแชมป์จากเยอรมันเปิดบ้านเจอกับโมนาโกทีมอันดับสามจากฝรั่งเศส เกมถูกยกเลิกนะครับเพราะว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายต้องการมากที่สุดก็คือต้องการทำให้คนต้องการให้สังคมนั้นกลัว แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเราไม่สามารถจะหยุดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนั้นได้แต่เราสามารถบังคับตัวเองได้เราต้องพิสูจน์ให้บุคคลก่อการร้ายรู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรชีวิตของพวกเราเดินหน้าต่อไปไม่ส่งผลกระทบใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นคุณผู้ชมครับในแง่จิตวิทยานั้น ถ้าเกิดเหตุไม่ดีอย่างระเบิด เราจะต้องโชว์ครับว่าเราสามัคคีกันมากแค่ไหนและนี่เป็น top shot ของวงการกีฬานะครับ วันที่มืด แสงสว่าง น้ำใจเกิดขึ้นครับ หลังจากที่ทีมดอร์ทมุนด์นะครับประชุมทีมเสร็จที่โรงแรมนะฮะก็กำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมเพื่อไปสนามฟุตบอลในขณะที่รถบัสเดินทางออกจากโรงแรมนะครับที่อยู่ห่างจากสนามสิบกิโลเมตรเกิดระเบิดสามตู้มครับตรงประตูทางออกของโรงแรมนะครับโดยคาดว่าระเบิดถูกซ่อนไว้ตรงพุ่มไม้ใกล้กับทางออกเนี่ยนะฮะโชคดีไม่มีใครเสียชีวิตครับซึ่งแรงระเบิดนะฮะทำให้กระจกรถบัสแตกแล้วก็บาดข้อมือของมาร์คบาทรากองหลังทีมชาติสเปนนะครับที่นั่งอยู่แถวหลังสุดก็บอกว่าเจ็บข้อมือเล็กน้อยและคืนนี้อาจจะลงได้ด้วยซึ่งในบริเวณใกล้เคียงนะครับได้พบจดหมายนะฮะของคนร้ายที่เขียนอะไรสักอย่างไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะล่ามือบอมต่อไปนะครับเกมที่จะแข่งกันเมื่อคืนนี้ก็ถูกยกเลิกแล้วก็เลื่อนมาแข่งวันนี้แทน พอข่าวนี้ออกมาแฟนๆที่อยู่ในสนามก็ช็อกครับอย่างไรก็ตามที่เขาบอกครับทุกความมืดมักจะแฝงไว้ด้วยแสงสว่างเสมอนะครับแฟนบอลผู้มาเยือนนะฮะแฟนบอลของโมนาโกที่เดินทางมาจากฝรั่งเศสก็ตะโกนดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เพื่อให้กำลังใจแฟนๆเจ้าถิ่นครับ ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์ก็เข้าใจครับว่าแฟนบอลที่มาเยือนต้องลำบากคืนนี้อาจจะไม่มีที่อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าปกติคนมาเยือนดูบอลเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านทันทีแฟนๆดอร์ทมุนด์ครับก็ได้ออกประกาศนะครับให้ที่พักฟรีสำหรับแฟนๆที่มาจากประเทศฝรั่งเศสเป็นแคมเปญที่มีชื่อว่า Bed for Away Fans ใครมีห้องนอนที่พอเอื้ออารีแฟนๆทีมเยือนก็จัดไปนี่แหละครับสิ่งดีๆที่มาพร้อมระเบิด